เฮ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ครับขอต้อนรับเข้าสู่
กราบพระทางพระภูมิเจ้าที่
ช่องสอ
พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายการนมัสการไปทางพระเถรานุเถระทั้งรูปทุกองค์ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์
พระ ครับ
กาสดีทีมงานคณะผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ทางทีมงานฝ่ายปกครองครับผมพร้อมด้วยทีมงานคณะเจ้าภาพทุกท่าน วันนี้กับงาน อุปสมบทนะครับเมื่อนี้มวลซื้อน้ำกันกับหมอลำใจเกินร้อย หัวหน้าบอยศิริชัยร่วมกับนะครับคุณแอนอรดีนะเมื่อนี้มาหมอบความสุขพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำถือว่า เป็นงานไทยเจ้าของไทยกันเองเมื่อนี้ มวลซื้อในรูปแบบลำเดินประกอบทำนองของแกนนะครับผมขอมาน้ำพีน้ำนอง
อ่ะ ว่ากัน
มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับเมื่อนี้เดินทาง มารวมงานบุญงานมหากุศลครับวันนี้ชมฟรีจนตลอดซอยเจอครับพระน้ำใจตลอดครับพี่น้องอยู่น้ำกันเด้อนะครับฝากทางผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการไปด้วยแล้วกันครับบริษัทเฮเวดี้วีและจำกัด
เออพากันเที่ยวงานสาวน้อยหน่อย เออ FC สาวน้อย FC
สื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจรผลิตภัณฑ์บอสแคร์แหล่งรวมพวกรักเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณ
ว่า มื่อนี้สาวน้อยไป สกลนครพุ่น
เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย M150 ลงมาแล้วครับงานหมอลำปีที่
อะไรกันแม่
2จับมือสี่คณะหมอลำระดับตำนานครับผมปฐมบันเทิงศิลป์หมอลำใจเกินร้อยระเบียบวาทศิลป์และสาวน้อยเพชรบ้านแพงผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้เกินร้อยในปีนี้ฉลองครบรอบ 40 ปี
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
M150 เราจัดให้จัดหนักจัดเต็มตลอดทั้งปีออกใหม่ รุ่น Limited Edition อย่างฝาเหลือง
เมื่อ
10 บาทรสดั้งเดิมอร่อยเข้มแบบ M100 สูตรใหม่ซิต้า AHA สกัดบริสุทธิ์ 100% พาเซลผิวหมองคล้ำบูทผิวใสพร้อมกระแดดในทุกสูตรนี่คือผู้ร่วมเดินทางไปกับผู้นำใจกันร้อยฤดูกาลปีที่ 9 ศิลปะภาคพื้นอีสานลำเนินก็ขอนทำนองขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคามเมื่อนี้มามอบความสุขนะครับกับงาน อุปสมบทนะครับผมของ พระทีมนะครับหรือนะครับทางคุณแม่แดงครับคุณแดงพรทิตานางเอกประจำหมอลำใจกระลอยมือนีรวมบุญรวมกุศลน้ำกันพี่น้อง
อีแม่มาจากโลเนี่ย เดินทางมาจากกิโลมาเนี่ย
ชมฟรีจนตลอดสอดแจ้งฝากทางผลิตภัณฑ์บอสแคร์ไปด้วยกันครับพี่น้องผู้ใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมไม่ว่าจะเป็นผมขาดหลุดร่วงหรือมีรังแค
สาม ปิดวงไง
นะอย่าลืมแล้วกันครับแชมพูสระผมพร้อมด้วยทีมเมนต์จากทางผลิตภัณฑ์บอสแคร์ใครที่มีกลิ่นปากไม่กดมีข้าวฟันเหลืองมีข้าวกาแฟนะครับทางผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะมียาสีฟันรอบบริการพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำอยู่พร้อมด้วยครีมอาบน้ำ
มิถุนาปิดวงไปวันนี้สาวน้อยบันแพงเนี่ย อยู่ บันแพงโกสมเด้ เดือนมิถุนาน่ะ FC วันเชียร์ทุกคณะครับ
บีราสกินของคุณแอนอรดี แล้วก็ใหม่ล่าสุดจากทางผลิตภัณฑ์บอสแคร์นั่นก็คือครีมอาบน้ำผมสาย shower gel นะครับผู้ใดสนใจเดินเข้าไปสอบถามที่บูธกิจกรรมของทาง
FC
ผลิตภัณฑ์บอสแคร์ได้เลยนะครับมีราคาโปรโมชั่นดีๆฝากตอนพี่ตอนน้องบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับพี่น้องครับสอบถามเบื้องต้นก็ได้นะครับผม
เชียร์ ศิลปินหมอลำเฮาเพิ่นไปเบิ่งทุกคณะ
หรือจะสั่งที่เพจของทางผลิตภัณฑ์บอสแคร์ได้นะครับจัดส่งถึงบ้านถึงเรือนพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำกันเลยทีเดียว
ใจเกินร้อยเล่นที่บ้านดอนกอยโกสุมครับ
M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยอย่างฝาเหลือง10
ซึ่งสาวน้อยเขาเคยมาเล่นสนามนี้นะครับ
บาทรสดั้งเดิมอร่อยเข้ม
สาวน้อยมาเล่นสนามนี้แล้วนะครับ
แบบ M100 วันนี้นะครับมาแจกฟรีๆให้กับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำที่เดินทางมาเมืองชมผลงานการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยนะครับใครอยากได้ M150 อยากดื่ม M150 นะครับเดินตรงไปที่บูธได้เลยนะครับวันนี้แจกฟรีนะครับบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องเอาเดินตรงไปที่บูธได้เลยนะครับไปเอามาดื่มผู้ละขวด2ขวดนะครับเมืองหมอลำสอดแจงน้ำกันมือนี้กับอีกหนึ่งแคมเปญดีๆจากทางเครื่องดื่ม M150 นะครับผมลุ้นปลดหนี้ทุกๆชั่วโมงไม่ว่าท่านจะกินนอนดื่มก็สามารถ ลุ้นปลดหนี้กับทางเครื่องดื่ม M150 ก็ได้เพียงนะครับผมส่งรหัสใต้ฝายิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากสูงสุดวันละ 10,000 บาทนะครับเพียง add ไลน์ไปที่ @M150 ส่งรหัสใต้ฝานะครับพี่น้องยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากสูงสุดวันละ 10,000 บาทผู้โชคดีอาจจะเป็นพี่น้องโกสุมพิสัยพี่น้องมหาสารคามของเฮาก็เป็นไปได้นะครับกับการปลดหนี้จากทางเครื่องดื่ม M150 เดี๋ยวช่วงนี้ให้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีครับเซตระบบเตรียมความพร้อมนะครับผมหลังจากนั้นก็สิได้ล่ำถวายนะครับตามคำสัญญาที่ทางทีมงานคณะเจ้าภาพได้บนบานศาลกล่าวกับทางนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านของเมืองพี่น้องชาวดอนกอยของเฮาคำขึ้นมานีนะครับขออนุญาตเช็คระบบเตรียมความพร้อมครับ
พามาวันนี้นะครับพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับงานบุญบวชนะครับหมอลำใจเกินร้อยที่ บ้านดอนกอยโกสุมพิสัยครับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาอยู่ที่สกลนคร อำเภอพนัสนิคม ทาง หนุ่มสอเดินทางมานะครับพอดีอยู่พื้นที่ทาง สารคามนะครับก็เลยเข้ามา เก็บบรรยากาศพี่น้องเฮาเบิ่งครับ ที่ก็พ่อแม่ๆกลุ่ม FC สาวน้อยเฮา ทักคุยกันอยู่ครับเมื่อกี้ หมอลำอยู่ไกลมันก็มาสนับสนุนให้กำลังใจ ขณะได้มาเล่นใกล้บ้านนะครับเพิ่นก็ให้กำลังใจเดี๋ยวเจอกันอีก มื้อปิดวงว่าซั่นครับ ปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่บ้านแพงเฮา นี่งานฟรีครับงานฟรีงานบุญบวช โอ้มาเบิ่งฟังเถีย บรรยากาศลานค้านะครับ ร้านค้าร้านขายฟังนี่ครับ เสียงแอนนะครับ วันนี้มีโชว์ใหม่ของ แอนบอยด้วยนะครับ